โอเคแก มาพูดถึงความรู้สึกวันนี้หลังจากที่ฉันเพิ่งกลับจากคอนจบจากคอนแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ออกไปกินซุกี้จินดา มันเกี่ยวกันไหมวะเนี่ย เออ นั่นแหละแกก็คือความที่หิวโหยโหยหิวเนาะก็คือแบบรีบอาบน้ำรีบเช็ดเครื่องสำอางทั้งหมดใดๆ แล้วก็รีบถ่อไปกินซุกี้จินดาแก อิ่มอร่อยแล้วก็กลับมาบรรยายความรู้สึกแบบวันนี้แล้วก็คือแบบดีมากแก ฉันร้องไห้ในคอนแบบน้องแบมคือแบบจังหวะที่น้องแบมแบบร้องไห้น้องแบมแบบกั้นไว้ ฉันแบบแกมันดีมากวันนี้คือแบบน้องแบมโชว์ทุกอย่างได้ดีมากแล้วก็แบบดีจริงๆคอนเสิร์ตแบบนี้แบบแสงสีเสียงอลังการพลุเอยไฟเอยใดๆคือแบบมันดี โชว์พี่มาร์กก็ดีวันนี้พี่มาร์กร้องเพลงใหม่ก็ที่สุดแล้วคือช่วงที่เขาโชว์ด้วยกัน <laughs> มันดีแบบแก เอ็ม ที บี บี ก็เข้าเลยนะแก จังหวะแบบเขาก็เอิญหยอกเอิญใดเอิญใจเอาหน่อยแก แก ยังไง น้องแบมวันนี้ก็คือลุกหนักมาก <laughs> หรือเปล่าเอ้ย แกความมโนของฉัน เอ็ม ที บี บี นะฟิกนะ เออฟิก ก็คือดีมากวันนี้คือแบบดีทั้งพี่มาร์คและน้องแบม แล้วรู้สึกว่าพี่มาร์คหล่อขึ้นรอบๆเขารู้สุดๆแล้วน้องแบมก็คือหล่อมากน่ารักมากน่ารักสุดๆ แล้ววันนี้ก็คือ Flyboy stage Flyboy ของน้องแบมก็คือแบบแก ดีโอ้แล้วน้องแบมก็ยังบอกอีกด้วยว่าดาวหางฮันเล่ตอนแรกก็คือแบบจะร้องดาวหางฮันเล่อะไรนี่แหละเหมือนกัน แต่ <coughs> แต่เสียง <coughs> พรุ่งนี้พรุ่งนี้ยังเก็บแต่ก็คือแบบว่าน้องแบมก็คือมัวแต่เออไปทัวร์โน่น ตั้งแต่ไปทัวร์ก็คือแบบไม่ได้มีเวลามาอัดเสียงตรงของดาวหางฮันเล่เนาะได้แค่ Flyboy เพลงเดียว ตอนแรกก็คือกะว่าจะสองเพลงนี่แหละที่ฟังที่จับใจความได้นะ เพราะว่าเพราะว่าแบบตอนนั้นก็คือแบบมันตื้อหมดแล้วแกสมองสมองคือแบบมันเริ่มแบบที่จะแบบหมดแบตอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบประมาณนี้แต่คือแบบแก Flyboy วันนี้ก็คือดีแล้วบอกเลยพรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันหนึ่งใครพลาดใครพลาดต้องเสียดายทุกคนโชว์แสงสีเสียงเพลงแล้วแบบทุกสิ่งทุกอย่าง everything Jingle Bell แม้กระทั่งพลุหรือไฟก็คือแบบมันดีมาก แล้วน้องแบมยังบอกว่าตอนแรกอะที่บอกทุกคนว่าอาจจะเปียกแต่ที่อาจจะเปียกแล้วคือน้องก็พูดในคอนว่าเออแบบตอนแรกคิดว่าทุกคนจะเปียกได้มากกว่านี้แต่คือแบบว่าน้องแบมอะคือแบบเพิ่มการโชว์แบบเป็นไฟอะไรพวกนี้เยอะ แล้วก็คราวนี้ก็เลยแบบทำให้ไอตัวน้ำตัวนั้นนะที่มันแบบเหมือนคล้ายๆ water bomb หรืออะไรเลยอะมันไม่สามารถเอามาใช้ได้แกแต่ก็แบบดีมากลูก ถึงว่ามีไฟก็คือแบบไม่มีน้ำก็ดีดีหลอด แล้วน้องก็คือเป็นห่วงทุกคนตลอดเวลาแล้วแบบจังหวะที่แบบแบบอากาเซ่เขาเป็นลมแล้วแบบน้องแบมก็แบบเนี่ยแล้วพี่กาดก็คือแบบแม่งแบบ staff อะไรก็คือแบบไม่ได้แบบยืนสนจงสนใจเยอะใช่ปะแล้วอยู่ๆน้องแบมก็บอกพี่พี่อย่ายืนเฉยๆก็คือแบบดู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 แบบดูช่วยช่วยดูดูแบบแก แล้ววันนี้พี่มาก็คือมาใกล้ๆแล้วฉันก็คือ ด้วยความที่เขาหล่อทั้งพี่มาทั้งแบมอ่ะ กูก็คือแบบถ่ายไม่รู้อะไรของกูก็คือแบบไม่ได้ถ่ายอะไรดีแต่คือแก ก็คือแบบฉัน มองด้วยตาเนื้อใช่มากกว่าวันนี้คือแบบไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะเลยพวกแกแต่คือแบบหล่อมาก ดี และที่สำคัญก็คือวันนี้นั้นฉัน ได้เจอมาจุ่มแล้วจ้า แกฉันจะเล่าให้ฟังว่าวันนี้ที่ฉันได้เจอมาจุ่มนั้นก็คือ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 แบบฉันก็นั่งแบบนั่งไปเรื่อยแล้วก็มีแบบพี่ๆเขาบอกว่าเนี่ยน้องไม้สวัสดีค่ะเราก็สวัสดีทักทายนะแล้วเขาโทษมาจุ่มอยู่ข้างนอก เขาว่าแล้วพี่อ๋อไม่ไม่เป็นไรพี่หนูแบบไปไม่ได้เพราะหนูต้องเฝ้าของให้พี่หนูหนูแบบเฝ้าของให้พี่นางพี่หวานใช่ปะแล้วพอสักแล้วพอสักไปเลยเดี๋ยวพี่ฟังให้มันจะดีเหรอพี่โอเคหนูไปนะเดี๋ยวฝากด้วยนะพี่แล้วกูก็ไปเลยจ้ะ มันจะดีเหรอพี่แต่คือแบบพี่ฝากด้วยเดี๋ยวหนูก็ไปกูวิ่งไปเลยแล้วพอจะมาจะมาจุ่มแก น่ารักมากมาจุ่มตัวจริงตัวเล็กมากแล้วน่ารักมากอาอีก็คือน่ารักน้องแพรก็คือแบบโอ้น่ารักแบบเป็นสาวเกาหลีเกาใจแบบรู้เลยว่าแบบเป็นคนดังแล้วคือน้องเบบี้ก็คือแบบน่ารักแบบ น่ารักแบบหน้าแบบเหมือนน้องแบบแล้วคือแบบพี่แบงก์ก็คือเรา พี่แบงก์ก็คือหล่อแก ยังไงล่ะยังไงอ่ะ แกและที่สำคัญก็คือ ก็คือแบบพรุ่งนี้พรุ่งนี้ฉันจะได้ถ่ายรูปกับน้องแบมแล้ว ตื่นเต้น ตื่นเต้นเหลือเกินคือแบบตื่นเต้นมากพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่แกเป็นกำลังใจฉันด้วยแล้วใครที่เจอกันพรุ่งนี้ก็สามารถทักทายกันได้เหมือนเดิมนะจ๊ะเพราะว่าแบบตอนนี้ก็คือที่มาอัดคลิปก็คือแบบแต่งอาบน้ำแต่งตัวแล้วไงแบบจะกำลังจะนอนแล้วแบบไปกินสุกี้จินดามันเสร็จแล้วแต่คือวันนี้มันดีมากสำหรับแบมแบม The First World Tour Area fifty-two in Bangkok Day one หรือว่า Day หนึ่งวันที่หนึ่งคนอะไร ดีมากไม่มีไม่มีแบบแกก่อนหน้านั้นนะก่อนที่แบบก่อนที่เขาเรียกว่าอะไรก่อนที่แบบ โชว์จะเริ่มหรือว่างานจะเริ่มอ่ะก็คือฝนตกหนักมากแล้วอยู่มันก็แบบแรงไปเลยแล้วแบบ โชว์ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือไม่มีฝนตกไม่มีอะไรเลยมันดีมากยังไงก็เจอกันพรุ่งนี้นะคะทุกคนจ้าบ๊ายบาย เริ่มเลยแล้วบ๊ายบาย